หมีขาวจัดไป 4 แล้วครับ ตอนนี้หมีขาวเยอะสุดนะครับ ตามมาด้วยคิวบ้านะครับ แล้วก็หิวแกลบนะครับ 2 คิว อ๋อ น้องโดมมาไม่ทัน พี่ครับเล่นกัน อ๋อ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวมีอีกหนึ่งห้องนะครับ น้องโดมมาเชียร์ครับ มาเชียร์กิวบ้า เอาน้องนาย55โดมเชียร์พิษณุไม่มันเลยฆ่ากันช้ามาก อ๋อ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวตาหน้านะครับ ตาหน้านี้จะน้องเขาจะแบบวิ่งยิงกันเลย ห้องหน้า นี่จุดจุดจุด ก็ไม่ถึงกับช้านะ อันนี้พงแรกเพิ่งบีบเสร็จไปอ่ะ คิวบ้ายังอยู่นะครับ อ้าว555อ๋อ XAI ครับ จัดไปละ น้องเขาซุ่ม ผมโดนหลอยโดย ทิว อ๋อ เบญญาภา อาร์สแมน พี่สร้างกีตาร์เหรอครับ เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งห้องนะครับ ห้องหน้านี้จะเป็นห้องอโลกนะครับ ที่ว่าน้องๆต้องทำให้ได้ 11 คิวอ่ะ ห้องหน้านะครับ แล้วคนที่จะเล่นห้องหน้าได้น้องต้องเลเวล 30 นะครับ ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าใครใส่รูปโปรไฟล์อโลกมานะครับ พี่จะไม่เช็คเลเวลนะครับ เล่นได้หมดนะครับ ถ้าใส่รูปอโลกมา ก็ โอ้น้องเขามี 5 แล้วนะครับ เหลืออีกแค่คิวเดียวนะครับ นี่คนนี้หมีขาว เหลืออีกแค่คิวเดียว น้องเขาก็จะรับรางวัลแล้วครับ โดยไม่ต้องที่ 1 นะครับ 6 คิว อ้าว คิวบ้าหายไปแล้ว เดี๋ยว โดนใครยิงไป พี่ไม่ได้ดูคิวบ้าเลยเมื่อกี้อ่ะ โดนใครยิงไปอ่ะ อ๋อ อามี่ใจแอนจัดไปอีกหนึ่งครับ นี่หมีขาวเลยแค่1คิวนะครับหมีขาว อ๋อผมไม่เชิญคนที่ไม่มีชื่อแล้วอ๋อเขา ยิงกิวว่าเหรอ เขาก็อยู่ในแคนเรานี่แหละเนี่ยสองคนนี้ อ๋อจัดไปแล้วครับแลกพี่ลาว3หิวแกลบ2นะครับ อาร์มี่ใจแอน1หมีขาวยังคงวิ่งหาคนอยู่นะครับตอนนี้ เหลือแค่1คิวนะครับ ก็จะลอยตัวแล้วครับนี่วิ่งหาของก่อน วิ่งหาอาวุธหนัก อ๋ออาร์สแมน US Man จำได้ครับจำได้ครับ เมื่อกี้น้องอยู่ใน YouTube ด้วยอ่ะ มี KCS Gino โดนหัวแคลนฆ่าอ๋อ อ๋อใช่ใช่ยิงอะไรก็ได้นะครับ อันนี้มันเป็นห้องแจกเพชรนะครับใช้ระเบิดใช้อะไรได้หมดนะครับ วางระเบิดระเบิดอะไรใช้ได้ทุกอย่างนะครับห้องนี้ แล้วแต่น้องถนัดเลยครับห้องนี้ไม่จำกัดครับแต่กระสุนมันจำกัดนะครับกระสุนจำกัด อ๋อปริยาเหรอ ปริยายิงคิวว่าไปนะครับ อ๋อนึกว่าน้องเขากำลังบวกอ๋อน้องเขาวิ่งหาคนอยู่ตอนนี้มารวมกันที่พีคแล้วครับ แถวนี้คนน่าจะเยอะ อ๋อ US Man ผมดูทั้งสองอันเลยครับขอบคุณครับ ตอนไหนอ๋อพี่ยาบอกตอนไหนดูหมีขาวหน่อยนี่ไงหมีขาวแต่พี่จะไม่ดูนานนะดูคนละ 4-5 วินะครับเดี๋ยวน้องๆไปดักกัน อ้าวแลกพี่ลาวจัดไป4แล้วครับ นี่ อามี่ใจแอนยัง2อยู่นะครับ อาร์มก็อต ยังไม่มี ฟรี FLR ยังไม่มีครับหมีขาวจัดไป5แล้วครับ เหลือแค่1คิวนะครับ1คิว น้องเขามี2 4อันนี้ต้องจัดอีก2ถึงจะลอยตัวนะครับ อ๋ออยากโดเนทแต่ลืมรหัสผ่านอ๋อไม่เป็นไรครับผม US Man นี่เจาะเลยครับเจาะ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  อีก1คิวอ๋อเรียบร้อยน้องเขาลอยตัวไปแล้วนะครับ นี่หมีขาว6คิวนี้ได้เพชรไปแล้วนะครับผม ไม่จำเป็นต้องได้ที่1นะครับ ดูน้องเขาหน่อย ปึ๊บปึ๊บยังไงน้องเขาก็ได้เพชรลอยตัวอยู่แล้วนะครับ อ๋อกัดคุงพี่เชิญผมมาหน่อยครับ อ๋อวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ กัดคุงใช้รหัสอะไรอะ รหัส ท่านกัดหรือเปล่า ใช่รหัสท่านกัดหรือเปล่าครับ นี่น้องเขาจัดไป5แล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อน ตะวันสวัสดีครับสวัสดีครับอภิสิทธิ์สวัสดีครับ ตะวันเล่นด้วยได้ครับเดี๋ยวกดเข้ามานะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อทำคลิปรีวิวสมาชิกในแคลนหน่อยเอ้าน้องเขาคิวไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนสองคนนี้ใครจะรับไปครับ อ้าว เดี๋ยวดูก่อน อ๋อกิติพลขอบคุณมากครับ น้องเขาโดเนทมาขอบคุณมากครับ ปึ๊บ เดี๋ยวพี่เช็คคิวก่อนนะครับที่1นะครับ7คิวรับเพชรนะครับแต่จะได้แค่68นะครับมันเบิ้ลรางวัลไม่ได้นะครับ โอเค แล้วก็อาร์มี่ใจแอน3คิวแลกพี่ลาว5โอ้เหลือแค่คิวเดียวเองนะครับ หิวแกรบ2ไม่มีชื่อ2 XAI 3 กิวบ้า3 ไมโบ๊ท1แกรน1นะครับต้นกล้า4สิริบุญน้องภาษาญี่ปุ่นนะครับ3ชาไข่มุก1ปาเติ้ล4นะครับ น้อง A 1ครับ ROUM 2ลาเต้1ตบหัว1นะครับภูมิ1นะครับโกกุก๊อต2โอเคนะครับ มีคนได้ไป1คนนะครับหมีขาวนะครับ ได้คนเดียวนะครับ เดี๋ยวพี่แจกเพชรสักครู่นะครับเราสักครู่ครับ เดี๋ยวแจกเพชรหมีขาวกันครับ หมีขาว อ๋อหมีขาวอินรูมอยู่แป๊บหนึ่ง หมีขาว อ๋อหมีขาวอินรูม เดี๋ยว พี่แจกเพชรหมีขาวก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ หมีขาว 7 คิวพี่แจกตรงนี้ก็ได้นะครับ บางทีน้องเขาไม่ว่างนะครับ มาพี่กด เดี๋ยวสิพวกเราอย่าเพิ่งเชิญสิ copy UID เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับที่แจกเพชรให้หมีขาวก่อนนะครับ โอเคเพชรไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่เปิดบินให้ดูก่อนนะครับ นี่นะครับ ชื่อถูกต้องนะครับ หมีขาวยิ้มยิ้มนะครับมีรูปยิ้มอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ และข้างล่างนี้คือ วันที่กับเลขบินนะครับผมวันที่10วันที่3เดือน11นะครับเวลา 22:50 น.แล้วก็นี้เลขบินข้างล่างนะครับ โอเคเพชรไปแล้วนะครับผม